กลางมหาสมุทรอินโดนีเซียอันกว้างใหญ่ มีหมู่เกาะหนึ่งที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสวรรค์แห่งโลกใต้ทะเล หมู่เกาะ Wakatobi ซึ่งประกอบด้วยเกาะหลักสี่เกาะคือ Wangi-Wangi Kaledupa Tomia และ Binongko เป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และนักดำน้ำจากทั่วโลก ความงดงามของทะเลที่นี่ไม่เพียงอยู่ในแสงแดดและผืนฟ้า แต่ซ่อนอยู่ใต้น้ำซึ่งเต็มไปด้วยความลับและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ Wakatobi เป็นส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยมปะการังแห่งอินโดแปซิฟิก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเลสูงที่สุดในโลก แนวปะการังของ Wakatobi เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่หายาก ปะการังกว่า หกร้อย สายพันธุ์กระจายตัวอยู่ทั่วแนวหินปูนใต้ทะเล สร้างสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์สำหรับสัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์ หากคุณดำน้ำลึกหรือดำน้ำตื้นใน Wakatobi คุณจะได้สัมผัสกับภาพปะการังหลากสีที่เคลื่อนไหวไปตามกระแสน้ำ ปะการังใน Wakatobi ไม่เพียงแต่เป็นอาหารและที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตในทะเล แต่ยังเป็นกำแพงป้องกันชายฝั่งจากคลื่นลมทะเลอีกด้วย ที่ Wakatobi นั้น แนวปะการังยังคงความสมบูรณ์ในระดับที่หาได้ยากจากที่อื่นๆ ทำให้การดำน้ำที่นี่เป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร Wakatobi ไม่ได้มีแค่แนวปะการังที่น่าทึ่งเท่านั้น แต่ยังมีสัตว์น้ำมากมายที่รอการสำรวจ สัตว์น้ำหลายชนิดที่นักท่องเที่ยวอาจไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเต่าทะเล ปลาฉลามครีบดำ ปลานกแก้วหัวโหนก หรือปลากระเบนราหู การเฝ้าดูสัตว์ทะเลในสภาพแวดล้อมธรรมชาติ เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติและทะเลของเรา Wakatobi ได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งแสดงถึงความพยายามในการรักษาสภาพแวดล้อมใต้น้ำให้คงความสมบูรณ์สำหรับคนรุ่นหลัง สำหรับนักเดินทางที่มองหาการผจญภัยที่ไม่เพียงแต่ให้ความตื่นเต้น แต่ยังมอบความรู้สึกของการได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติ Wakatobi ถือเป็นจุดหมายที่สมบูรณ์แบบ ทะเลที่นี่ไม่เพียงแต่ให้ความงาม แต่ยังส่งเสริมการเรียนรู้และตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทะเลของเรา